สวัสดีจ้า นี่คือเต้าหู้
Hello Channel.
มา เออฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เปียกช่องอะไรช่องอะไรเดี๋ยวก่อน ช่อง Hello Bell Point Channel วันนี้แม่เปียกจะพานี่สมาชิกใหม่มาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนดู อ้าวหอมน้องก่อนหอมน้องก่อน อ้า น้องชื่อเต้าหู้นะ เป็นหมาพันธุ์ชิวาวา ผสมกับ อะไรอ่ะ ชิสุเนี่ยน้องตัวยาวแบบนี้เลยนะ น้องตัวยาวแล้วก็ขาสั้นๆแบบนี้นะ ได้เลยค่ะ อันนี้หมาหรือรถไฟก็ไม่รู้นะคะแอว โอเค แล้วทีเนี้ยแม่เปียกก็เลยสั่งนะคะ เราจะต้องมีการพาน้องไปเดินเล่นเนาะ เราจะพาน้องไปเดินเล่น เราแม่เปียกก็เลยสั่งนี่ สั่งเสื้อมาให้น้องน่ารักสีชมพูใส่แค่วันเดียวนะ น้องๆได้เลยมา เดี๋ยวแม่เปียกจะใส่ให้ดู จึ๊บใส่ให้เต้าหู้ดูนะ โอ้ยใส่ให้น้องๆดู ใส่เต้าหู้ ใส่เสื้อให้เต้าหู้ให้น้องๆดู นี่แล้วเขาก็จะมีตีนตุ๊กแกแบบนี้นะ เป๊กลงไปพอดีตัวเลย เนี่ยเสร็จแล้วก็มีที่ล็อก จบ ไหนเอาสายจูงน้องมาเร็ว แล้วก็จะมีสายจูงนะคะน้องๆ ไป เย้ น่ารักอะเต้าหู้พร้อมแล้ว เดี๋ยวจะพาเต้าหู้ไปเดินเล่นนะคะ ไปเวิร์กพอยต์ let's go เออไปเลย